ที่สุราษฎร์ธานีกรณีของดาบตำรวจอรรถพรนะคะที่ไปก่อเหตุบุกยิงถล่มบ้านของพ่อตาแล้วก็มีการฆ่าลูกฆ่าภรรยาตอนนี้นะคะทางตำรวจมีการตั้งค่าหัวค่ะเพิ่มเป็น หนึ่งแสนบาทขณะที่ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้นะคะคือทางดาบเองเนี่ยบอกกับญาติๆบอกว่ายังไงก็จะไม่มอบตัวเด็ดขาดแต่ว่าล่าสุดค่ะตอนนี้เปลี่ยนใจเมื่อวานนี้ลูกพี่ลูกน้องของดาบอรรถพรติดต่อมาที่ทีมข่าวของเราค่ะบอกว่าดาบอรรถพรติดต่อไปที่พระสมชายพระสมชายเป็นพระพี่ชายของดาบบอกว่าตอนนี้อยากจะมอบตัวแล้วแต่ขอไปหลังสงกรานต์เพราะว่าเกรงว่าถ้ามอบตัวในช่วงนี้มันจะติดวันหยุดยาวหลายวันจะไม่ได้รับความสะดวกในการติดต่อขอประกันตัว ตอนนี้คือล่าสุดเปลี่ยนใจแล้วนะคะ ขณะที่ตำรวจสุราษฎร์ธานีตำรวจภูธรภาคแปดแล้วก็กองปราบกว่าสองร้อยนายก็กระจายกำลังกันตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ตัวดาบ ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดได้มีการแถลงข่าวความคืบหน้าในการติดตามตัวดาบค่ะ จุดแรกก็เป็นที่บ้านญาติของดาบ
วันนี้เนี่ยนะครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลกระเปา
ผมก็จะได้ ดำเนินการเพิ่มเติมก็คือ
จุดนี้ทางตำรวจบอกว่าได้เบาะแสว่าดาบมาพักอยู่ที่นี่หลังเกิดเหตุ
จะได้มีการนำประกาศ เรียกนะครับของ
พอเข้าไปดูก็มีร่องรอยมีการใช้ชีวิตอยู่ในห้องพักแต่ว่าไม่เจอตัวนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ถ้าไปตรงกับ ดี เอ็น เอ ของดาบอรรถพรก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านความผิดก็คือให้ความช่วยเหลือผู้ต้องหา ขณะเดียวกันไปค้นที่หลังบ้านด้วยเป็นสวนยางเป็นสวนปาล์มและสวนผลไม้แต่ก็ไม่เจอตัว จุดที่สองเป็นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าที่ตำบลท่าขนอนค่ะจุดนี้ห่างจากจุดแรกประมาณสิบกิโลเมตร จุดนี้เป็นพื้นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังที่รู้จักคุ้นเคยกับดาบเป็นอย่างดีค่ะมักจะมีการไปมาหาสู่กันบ่อยการตรวจค้นก็ไม่เจอตัว ตำรวจยังคงค้นหาอย่างต่อเนื่องนะคะ จากข้อมูลล่าสุดคือพบความเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ระหว่างอำเภอคีรีรัตน์นิคมกับอำเภอบ้านตะขุนเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ผู้ต้องหารู้จักคุ้นเคยแล้วก็มีเพื่อนอยู่เยอะเชื่อว่าจะต้องมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าตอนนี้ตำรวจยึดรถของดาบเอาไว้แล้วแต่ที่ยังไม่เจอตัวน่าจะมีคนช่วยเหลือพาหลบหนีค่ะคนที่ช่วยเหลือผู้ต้องหาก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย ส่วนที่ดาบเองติดต่อมาหาญาติล่าสุดนะคะพระพี่ชายบอกว่าอยากจะขอเข้ามอบตัวแต่เป็นหลังสงกรานต์ตำรวจบอกว่าไม่รอนะคะในช่วงนี้ที่เป็นวันหยุดก็ยังคงเดินหน้าล่าตัวอย่างต่อเนื่องแล้วรางวัลนำจับก็เพิ่มเป็น หนึ่งแสนบาทด้วยค่ะ
นะครับจากการตรวจสอบก็ พบว่าบ้านหลังดังกล่าวก็เป็นญาติห่างๆของตัวผู้ต้องหานะครับ ก็จะเป็น ชื่อแล้วก็นามสกุลนามสกุลนี้เป็นนามสกุลเดียวกัน นะครับ ผลการตรวจสอบก็พบร่องรอยของการหลบอาศัยอยู่ในห้องพักนะครับ แล้วก็ร่องรอยการกินอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ให้เจ้าที่ พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งหลักการอันนี้เนี่ยก็ถ้าเราสามารถ พิสูจน์ได้ว่าตัวเจ้าของบ้านหรือผู้ใดที่พักพิงช่วยเหลือกับผู้ต้องหารายนี้นะฮะแล้วก็ทางกฎหมายเราก็ต้องต้อง ดำเนินคดีต่อไป ซึ่งอันนี้ทางภูธร สุราษฎร์ธานีก็ต้องกำลังรับเรื่องดำเนินการอยู่ นะครับ
สำหรับการติดตามล่าตัวดาบอรรถพรค่ะวันนี้ทางตำรวจได้มีการปรับแผนการล่าตัวนะคะจะยังไม่ลงค้นพื้นที่เป้าหมายแต่ว่าจะใช้วิธีการหาข่าวหาเบาะแสใหม่ซึ่งเบาะแสที่ได้จากชาวบ้านตำรวจบอกว่าก็ลงหาทุกจุดนะคะแต่ยังไม่เจอตัวประกอบกับพื้นที่เป้าหมายก็เป็นบริเวณกว้างมีญาติพี่น้องของคนก่อเหตุอยู่ในพื้นที่ก็จะทำให้ผู้ต้องหารู้ตัวก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปตรวจค้นค่ะ คือทุกจุดที่ได้เบาะแสตำรวจบอกว่าลงไปค้นหมดนะคะ
อืม
มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะเป็นภาพกล้องที่อยู่แถวแถวบ้านของมานพ เนี่ยค่ะ หลังจากก่อเหตุวันที่แปดเมษายนช่วงเวลาประมาณบ่ายสองอะค่ะที่มานพให้การบอกว่าให้ดาบมาส่งแล้วก็ให้เพื่อนมารับเนี่ยค่ะเพื่อนของนายมานพก็ขับรถมา แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าขับขึ้นไปจอดที่หน้าบ้าน
อืม
ค่ะ อันนี้คือหลังจากที่ก่อเหตุยิงถล่มบ้านของผู้ใหญ่รงไปแล้วนะคะ มานพโทรศัพท์เรียกเพื่อนให้มารับ จอดอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วหลังจากนั้นค่ะจะเห็นรถสีบรอนขับมา
ครับ
ในรถก็จะมีดาบอรรถพรกับบาสลูกชายแล้วก็มีมานพผู้ก่อเหตุ ขับมาส่ง พอขับมาส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มานพ ก็นั่งรถเพื่อนที่มารับออกไป
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเพื่อนคนที่มารับรู้ไหมว่ามานพไปก่อเหตุอะไรมั่ง
ไปก่อเหตุอะไรมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมานพไปกับเพื่อน
ค่ะ
ในรถอีกคันหนึ่งก็จะมีแค่อรรถพรกับบาส
กับบาสใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกชายของอรรถพร
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นถึงมาพบว่าบาสเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในรถ
ค่ะซึ่งมานพบอกว่าเห็นลักษณะของดาบอรรถพรก็คือมีอาการคลั่งเหมือนคุมสติตัวเองไม่ได้
แล้วก็คิดอยู่ตลอดว่าเดี๋ยวจะมีคนมาฆ่า
ค่ะ ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งอะค่ะที่เมื่อวานนี้มีการเปิดก็คืออู๊ดที่ตอนนี้บวชเป็นพระ เรามีเบาะแสเพิ่มเติมนะคะว่าอู๊ดเป็นคนของผู้ใหญ่รงค์เข้ามาอยู่ที่บ้านของวัชรีแล้วก็เป็นคนที่พาดาบอรรถพรไปรู้จักกับผู้ใหญ่รงค์เพิ่งจะไปบวชพระได้หนึ่งอาทิตย์ก่อนเกิดเหตุแล้วก็ออกไปอยู่นอกพื้นที่อะค่ะหลังจากนั้นก็กลับเข้ามาในพื้นที่ก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้หนึ่งชั่วโมง ล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องนี้กับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะทราบชื่อว่าพระอู๊ดก็คือนายกัมปนาท วันที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าพนักงานสอบสวนก็เรียกพระอู๊ดมาสอบปากคำพระบอกว่าที่วันนั้นกลับมาในพื้นที่ก็คือตั้งใจจะมาทวงถามเล่มทะเบียนรถกระบะที่ก่อนหน้านี้ซื้อไปจากผู้ใหญ่รงค์ได้รถไปแต่ว่ายังไม่ได้ทะเบียนยังไม่ได้สมุดก็เลยกลับมาแล้วพอมาถึงอะค่ะก็เจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีคนตายอยู่ในบ้านก็เขาเป็นคนโทรแจ้งตำรวจตามขั้นตอน หลังจากมีการสอบปากคำเรียบร้อยค่ะตำรวจก็ปล่อยตัวพระอู๊ดกลับไป คนก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้กันเยอะนะคะทีมข่าวพยายามติดต่อพูดคุยกับพระอู๊ดแต่ว่าพระอู๊ดปฏิเสธโดยบอกว่าพูดไปเยอะแล้ว อืม กลับเข้ามาในพื้นที่ก่อนเกิดเหตุเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วพระอู๊ดก็เป็นคนที่โทรไปแจ้งเหตุที่มันเกิดขึ้นกับบ้านของผู้ใหญ่รงค์กับทางตำรวจ